คุณเคยเห็นแว่นตาที่ไม่ต้องเปลี่ยนค่าสายตาหรือไม่ นำเข้าจากเยอรมันใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะปรับองศาได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยลบเจ็ดร้อย มองเห็นได้ชัดทั้งไกลและไกล สวมใส่สบายยังมีฟังก์ชันป้องกันแสงสีฟ้า ดวงตาของคุณจะไม่ไม่ล้าหลังจากดูทีวี หรือมือถือเป็นเวลานาน ต้องลองหากคุณมีการมองเห็นไม่ดีหรือพร่ามัว เรามั่นใจในเรื่องคุณภาพแว่นตาตัวนี้ เทียบได้กับสินค้าราคา สองพัน บาทในร้านค้าทั่วไป ไม่ว่าคุณจะอ่านหนังสือเดิน หรือขับรถต่างก็ใส่ได้ ห้ามพลาดราคาต่ำสุดในตลาดวันนี้รีบคลิกลิงก์เพื่อซื้อ เลนส์สายพิเศษผลิตในประเทศเยอรมัน แว่นตาสายตายาวที่ใช้ได้ตลอดชีวิต ซูมอัตโนมัติ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ชัดเจนทั้งไกลและไกล การออกแบบที่มีสไตล์ทำให้คุณดูเด็กลง ยี่สิบ ปีหลังจากสวมใส่ ปิดกั้นแสงสีฟ้าบรรเทาอาการตาล้าใช้นานตาไม่เมื่อยล้า